วัสดีค่ะมาพบกับเซลแนนนะคะ วันนี้แนนจะมานำเสนอเป็นตอนเดียวนะคะ Toyota Revo 2.8 NT นะคะ ขับ 4 นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ปี 2020 นะคะ ราคาอยู่ที่ 639,000 บาทนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาตอนเดียวนะคะ ขับเคลื่อน4ล้อเอาไปใช้นะคะ ใช้งานในสวนในไร่ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถกันนะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า แม็กไม้ยางใหม่ให้สีเส้นเลยนะคะ ด้านข้างก็มีสติกเกอร์ Hilux 2.8 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมนะคะ ภายในกัน ชมภายในกันนะคะ ภายในเป็นกุญแจรีโมทนะคะ หน้าจอนะคะ ลูกค้าเกียร์แมนนวลนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คอนโซลรถก็จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าด้านข้างเป็นสีดำเลยนะคะ สวยดุมาเลยนะคะ ด้านหลังมีสติกเกอร์ 4x4 ดิสล็อกนะคะ ในส่วนของท้ายรถก็จะมีสติกเกอร์ Toyota Hilux Revo นะคะ ลูกค้า ตัวรถนะคะ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะคะ ลูกค้า รับประกันตัวรถ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสอบถามแนนได้ที่เบอร์ 0830560474 วันนี้แนนต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ